สื่อที่หลักๆ
ครับ
กินน้ำกันเลย คนเยอะ
มีไหมแบ่งผมด้วย
เออเอามีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ อยู่กับชายบ้านนานะครับนี่ครับ วันนี้ก็ มาดูอะไรที่ ช่างไม่ว่าแต่ช่างแซมหรือช่างทุกช่างนะครับช่างนาย ช่างเอ็กขอบคุณครับผม โอ้นี่ผู้ใหญ่ใจดีบุรีรัมย์ อ๋อนี่ครับก็ เครื่องแกก็เสร็จเรียบร้อยแต่แก ถามว่าเดินทางได้ไหมก็เดินทางได้แล้วแหละแต่ก็ คอยดูว่าจะแบบไหนเนาะ
เอาเป็นว่าตรงปั๊มปตทเหรอครับ
ก็
ตรงนั้นน่ะ
ครับผม
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ครับ วันนี้ยังไม่ได้ไปครับ
ครับครับครับ ครับ คือว่าแกเดินทางได้แล้วคอยดูว่าเดี๋ยวเราก็จะไปตามดูครับผม
ปั๊มปตท บ้านกรวด ครับ
ก็นี่ แกก็ ที่ แซมวิ่งนะครับ นี่เสแซมนี่ เสแซมก็มาช่วยออกช่วยเสริมเบรกตรงนี้ให้ แล้วก็นี่ครับโซ่ แกก็เอาอะไรมาหยอดโซ่นิดหน่อยมันก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็ แกเดินทางได้แล้ว แต่แกบอกว่าพรุ่งนี้ แกก็จะเดินทางไปอยู่หน้าปั๊มปตทนะครับผม ใช่ไหมพี่วง
ครับผมครับ
ครับครับนี่ก็ แกบอกว่าอยู่ตรงนี้หลายวันแล้วครับแกอยากจะไปคัดของขายนะ แกบอกว่ามันใกล้ กับที่ขายของ
ก็ว่าจะทยอยขายได้เรื่อย
ก็ FC เดี๋ยวผมจะไปตามถ่ายแกให้ดูเพราะแกจะไปอยู่ตรงปั๊มปตทแกจะไปคัดของอยู่ตรงนั้นนะ
ๆครับมันจะมีที่ว่างตรงนั้นนะครับแต่ยังไงก็ประมาณก็มีที่เดียวนะครับ
ครับครับครับ ก็ FC ไม่ต้องผิดหวังเนาะ
ครับผม
ก็เดี๋ยว
ก็ยังไม่ได้ไปเลยครับ
ยังไม่ได้ไปนะ
ก็ยังผมก็ยังต้องชำระร่างกายแล้วก็คัดของเก่าขายอยู่ครับ ยังไม่ได้ไปไหนครับ เพราะว่ามาบ้านกรวดก็เก็บแล้วก็ยังไม่ได้ขายครับ ก็ยังอยู่ข้างบน
ทีนี้นี่เราต้องรีบเอาออกแล้วก็เวลาเราเดินทางไปอีก
ครับ ฮะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อตัวเล็ก มานี่ มา
อ้าว เจ้าตัวเล็กไปไล่ไก่เขาได้ยังไง
วันนั้นไป น้องกีเล่นไก่ก็คอกนึงอ่ะ
โอ้ยตายเลย
เล่นไก่ก็หมดคอกนึงโอ้ยพูดไม่ออกเลยผมอ่ะ
โอ้ยเจ้าตัวเล็กไปกัดไก่เขาซะแล้ว
ว่ามันเผลอไม่ได้ครับไปไหนก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เคยเห็นไก่
นี่แหละ เนี่ยครับ
มันรู้จักไก่มันครับผมมันไม่เคยเห็นไก่
ก็ เมื่อกี้ที่ลองดูแล้ว ลองออกจากตรงนี้แล้วก็ไปวนอยู่ที่สามแยกนั้นก็ประมาณ 100 กว่าเมตรได้อยู่
ครับผม
เราก็ต้องถามความรู้สึกพี่วงว่า ไปได้ไกลไหมพี่วง
ก็คิดว่ามันน่าจะ ได้ดีกว่าเก่าอยู่ครับเพราะว่าการสมดุลมันก็จะดีกว่าเก่าอยู่ครับ
ไกล อ๋อ ครับนี่ครับก็คลิปนี้ก็สุขใจทั้งพี่วงแล้วก็สุขใจ ทั้งผู้ให้นะครับ นี่แกก็บอกว่า ไปได้ไกลอยู่แต่ก็คอยดูเรามาติดตาม คลิปแกจะบอกว่าพรุ่งนี้ แกจะไปอยู่ตรงหน้าปั๊มปตท. ก็ FC บ้านกรวดหรือ FC ที่ไหนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นแกก็จอดทักจอดถามได้
เล่นไก่ ทำไม
<laughs>
นี่ก็ได้พักแล้วล่ะครับ ระบบไฟก็ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะคัดของก่อนเนาะ
ครับครับครับ
คัดของยามว่างผมก็ทำไฟไปด้วย
อ่า อ่า
ถ้า งั้นก็ได้ขายหาไอ้คัดของขายไปในตัว
อ่า
ก็จะหลายวันอยู่นะ กว่าผมจะรื้อได้หมดนี่ก็
ครับ อยู่ตรงไหนไอข้างทางเลยนี่
ไหน
หรือว่าข้างใน
มันจะมีข้างทางครับคือตรง
ข้างเข้าข้างในไหม
ที่เขาถมนั่นแหละครับมันจะมี
อ๋อเข้าข้างในไอที่ถม
ครับ
แล้วก็มีทางเข้าแต่จะเข้าไปข้างใน
ใช่ใช่ ก็อยู่วนกะว่านอกๆนั่นแหละครับไกลไกล
อ๋อ
ไกลจากไอ้นั่นหน่อยหนึ่งแล้วก็ร้านของเก่ามันจะอยู่ ทางใช่
ครับครับเข้าใจอยู่ก็
ครับ
จะได้ไปเยี่ยมพี่เนาะ
จะได้ไปเยี่ยมพรุ่งนี้
จะมาทำงานจะได้เอาของไปฝาก
อ่า
ครับเผื่อ
ผมมาทุกวันเลย
ขาดเขินอะไรก็อาจจะขอความช่วยเหลือ
อืม
น
ได้เนาะ
ครับผม
ะ
ใช่ไหม
ครับครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต้องถามก่อนว่า
มันไม่แน่ไม่นอน
อยู่ตรงไหนเนาะ
พรุ่งนี้แกจะออกเดินทาง พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ
แต่ก็น่าจะเป็นตอนเช้าครับ
ตอนเช้า
ตอนอากาศยังไม่ร้อนนะครับเพราะว่าจะได้เทสรถไปในตัว
อ่า ครับผม
ว่าการไปจากนี่ไปนู่นนะระยะทางมันกี่กิโลและความร้อนมันจะขึ้นเยอะไหม
ครับ
ครับเราต้องเช็คตรงนี้ก่อนครับ
ครับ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 นั่นแหละ
เนาะ การแค่เช็คแค่นี้เราจะไม่รู้ว่า
ไม่รู้ใช่
มันจะชัวร์ไหม
อ่า
ก็ต้องวิ่งจากเนี่ย วนไปนู่นนะครับ
อืม
ก็ประมาณ3 โล 3 โล4 โล ใช่ไหมประมาณ3 โล
ประมาณ3 กิโลครับ
ครับประมาณ3 กิโล
อ่า
แล้วก็ ตรงนั้นมันก็จะใกล้ มีที่กับข้าวครับกับข้าวตลาดใหม่อยู่ตรงนั้น
ครับครับ ครับผม
พี่วงก็มาเล่า
อืม
บอกกล่าวเราว่าพรุ่งนี้ท่านจะออกเดินทางแล้วเนาะ
ไป
ครับผม ออกไปอยู่คือว่าเอาของไปขายแล้ว
ครับแก
ครับผม
ก็เลย
จะไปคัดของอยู่ตรงนั้น
อยู่ที่ใหม่ครับ
อ่า
ถ้า นั่นก็มันก็ตรงนั้นแหละเหมาะครับเพราะว่ามันจะห่างบ้านมันจะห่างๆอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะมีเป็นคล้ายๆแบบ
มีพื้นที่
ครับ
ครับพื้นที่ว่างอยู่
หลังจากที่ พวกเราหรือว่าพี่ๆช่างหลายๆท่าน
พี่วง จะออกเดินทางแล้วเหรอ
ครับว่าจะออก
<laughs>
แล้วท่านจะว่ายังไงล่ะครับ
หนึ่ง
อ๋อ ก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอก
ไม่มี <laughs> ยังไม่ได้ไปไกลครับยังอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ก็ เขา ก็เข้าใจ
เออ
ไม่ FC เขาก็เข้าใจว่าพี่วงก็อยากจะไป
แต่ว่าไอเราคือหน้าที่ของผมก็คือคัดขยะอยู่แล้วครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
มันเสร็จแล้วก็ต้องยังไงล่ะ จริงๆคือผมมุ่งหน้าไปจะขายของอยู่นู่นแหละครับแต่ว่ามันไปไม่ไหวก็เลยได้กลับมาทำเครื่อง
ได้กลับมานี้อ่ะ
ใช่ มาทำเครื่องก่อนแล้วก็ไปกลับไปใหม่ก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็ระยะทางประมาณ3 โลหรือ 4 โลแค่นั้นแหละไม่ไกลครับ
ครับ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปติดตามแก
ไม่ไกลเท่าไหร่
เนาะไปดูที่พี่เนาะ
ใช่ไปติดตามแกเพราะแกบอกจุดแล้ว
ไปดูที่อยู่ไปดู
ครับ
แกบอกจุดแล้ว
ครับ
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่
ปั๊มหน้าปั๊มปตทนะครับ
หน้าปั๊มปตท
หน้าปั๊มปตทคือแกจะออกตรงสี่แยกนี่แหละ
ครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมจะเคยพักอยู่นั่นแหละครับตั้งแต่สมัยเมื่อหลายปีก่อน
อ๋
โอ้จำได้อีกเนาะ
อ
ครับผมแล้ว
FC ท่านใดที่คิดถึงพี่วงหรือว่าเอาพี่วงไปออกจากโทหนึ่งแล้วก็แกยังไม่ไปไหนไกล ก็ยังอยู่กับ ปั๊มปตทหรือไอ้ที่เขาเท ดินกองที่เป็น ไอ้เป็นป่าเนาะแล้วก็มีทางเข้าแกก็จะหันหัวเข้าไปในนั้น ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปติดตามแล้วก็ไปถ่ายคลิปให้ FC ดูว่า นี่แกได้รื้อของข้างหลังแล้ว
ครับแล้วก็ชีวิตผมแต่ก่อนก็อยู่ตรงนั้น
แกจะรื้อขางใช่
แต่ก่อนคือว่าถ้าไม่ได้ไปคัดของส่วนมากก็จะคัดตรงนั้น ที่ศาลามันจะไม่สามารถคัดได้เพราะว่ามันเป็น
ใช่ใช่ใช่ เราต้องไป
ที่สาธารณะ
แบบคนเดียวเงียบๆครับ
ใช่
จะได้อาบน้ำเมื่อคืนนี้เนาะ
ผม
ครับก็จะได้อาบน้ำด้วยครับเพราะว่าวันนี้ก็
<laughs>
นี่วันที่เท่าไหร่แล้วพี่อ่ะเรามาคุยกันวันที่เท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้อาบน้ำ
ฮะ โคกยางมานี่ก็ ไม่ได้อาบหรอกครับนับแล้วก็ประมาณเกือบ10
อ่า
วันแล้วครับรู้สึกว่าอึดอัดอยู่เหมือนกันครับ
เพิ่งรู้สึก
อ่า
อันนี้หยอกไหมเนาะ
<laughs> หยอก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 
หยอกหยอกเพิ่งรู้สึกเนาะ
ครับ
โอ้โหพี่วงของผม
แต่ก็ต้องทนครับชีวิตบางทีมันมีบ่อมีสระก็ไม่กล้าอาบนะครับเพราะว่าช่วงโควิดเนาะ
อ่ะ นี่ครับ ก็
อืม
เพราะว่าผมก็คือป้องกัน
มา ผมก็นั่นไปแล้วรถแกก็ 100%แล้ว
ยอมกันยอมร้อนหน่อย แต่ดีหน่อยคือว่ายังมีไฟใช้พัดลมได้ครับ
พรุ่งนี้ เรามาติดตามแก เอา
มันก็เลยเย็นหน่อยนึง
ครับ
ครับถ้างั้นก็นอนไม่ได้ครับ
ก็ พรุ่งนี้เรามาติดตามครับว่าแกจะไปคัดของตัวไหนครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ